เจอกันยามเย็นอีกแล้วนะครับผมกับเวลาหนึ่งชั่วโมงเหมือนเดิมนะเหยื่อเป็น Bigass นะครับสามนิ้วนะหลังๆนี่ชักเห็นกัดแล้วโดดกัดแล้วคายนะนี่กัดใกล้ๆเลยท่านผู้ชม ไปละสายไปละ วิ่งออกซ้ายครับ อยู่นะ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมนี่เลยครับโอ้ไซส์ดีนะตัวนี้กัดครับท่านผู้ชม กัดครับท่านผู้ชม โอ้ยวิ่งใหญ่เลยนะ เออ เอาเลยแล้วกันกัดแบบนี้นะไม่เข้าตานะติดขอบปากครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมกัดแล้ววิ่งย้อนนะ วิ่งออกละ วัดสวนเลยครับแบบนี้นะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ มาก็สวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะก็เจอกันยามเย็นอีกแล้วนะครับผมกับเวลาหนึ่งชั่วโมงเหมือนเดิมนะ ก็ วันนี้ก็จริงๆเป็นวันหยุดนะแต่ไม่ค่อยมีเวลานะครับผมนี่ก็นะเพิ่งวิ่งไปกับเพชรบูรณ์มานะ ก็ ไปเพชรบูรณ์แต่ก็กลับมาตกปลากำแพงเพชรอีกเหมือนเดิมนะ ก็มาหมายเดิมครับเวลาแค่นี้นะโอ้ย สะดุดจะล้มนะ โอเคเดี๋ยวไปลุยกัน มาครับเวลาน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนะ
Okay.
เหยื่อเป็น Bigass นะครับสามนิ้วนะตัวเบ็ดหนึ่งโอตะกั่วห้ากรัมไม่มีสายหน้านะใส่ลูกปัดไว้เคาะนะครับ อ่าสายเป็น พี อี หนึ่งจุดสองนะคันเป็นอ่า Phenix บิวนะครับ Phenix MBX นะ หกฟุตแปด หกขีดสิบสองนะครับรอกเป็น Shimano Calcutta Conquest นะ บี ยี่สิบเอ็ดรอบเจ็ดนะครับ ก็ช่องทางการสั่งซื้อเหยื่ออยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะ อยู่ที่เวลาหนึ่งชั่วโมงวันนี้จะทำได้สักกี่แต้มนะครับนะ หมายนี้บางวันก็ง่ายบางวันก็ยากนะ เป็นวันๆไปครับท่านผู้ชมนะบางวันก็ปลาจิบกันเนี่ยนะปลามันก็อยู่หลุมเดิมกันนี่แหละนะ แต่ก็ไม่กัดนะครับ บางวันก็กัดง่ายนะ ผ่านหน้าไม่ได้เลยทีเดียวนะ บางวันก็กัดแรงบางวันก็กัดเบาครับนะ แต่ละวันก็ไม่เหมือนกันครับ หลังๆนี่ชักเห็นกัดแล้วโดดกัดแล้วคายนะนี่กัดใกล้ๆเลยท่านผู้ชม ไปละสายไปละ วิ่งออกซ้ายครับ หลังๆนี่เห็นกัดแล้วคายแล้วนะสารก็เลยไม่ค่อยใส่สายหน้านะ ไม่หยุดเลยครับท่านผู้ชม ไม่มีวี่แววจะหยุดเลยนะ อยู่ไหม อยู่นะ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม
Okay.
กัดใกล้เหรอ <laughs> เนี่ยนะกัดตรงนี้เลยครับโอ้ไซส์ดีนะตัวนี้ โอ้โหตีไปตั้งไกลมากัดอยู่ตรงเนี้ยโอ้มา Bigass ครับลงน้ำมันไหลเป็นโดนนะ สวยอยู่ครับกำลังกินนะ โอ้โหเข้าเบ้าตาด้วย กะจะปล่อยนะวันนี้ ไม่ปล่อยแล้วล่ะนะเข้าเบ้าตานะ โอเค Bigass สามนิ้วนะครับผมสุดยอด ดูต่อครับ อ่ะเดี๋ยวมาดู เราจะเจอตัวอีกไหมนะ ชั่วโมงเดียวเจอสามแต้มก็หรูแล้วครับท่านผู้ชมนะ ตียัดกองสวะเลยนะ ริมๆเนี่ยมันจะลกนะครับข้างล่างนะเป็นซากจานเน่านะ ช่วงใกล้ๆบริเวณเนี้ยนะ บ่อยมากที่ปลามากัดอยู่ในระยะห้าเมตรนะนะ แล้วก็มากัดใกล้ๆข้างตลิ่งอย่างเมื่อกี้นะบ่อยมากนะครับ เพราะบริเวณนี้มันเป็นหลุมนะครับนะ ดีทุกอย่างลงตัวทุกอย่างครับหมายเนี้ยแต่ก็แปลกไม่เคยเจอปลาไซโลเลยนะ <laughs> ที่เห็นขึ้นขึ้นจีบอยู่ก็ไซส์เนี่ยนะ ไซส์แบบ ดูแบบ แบบว้าวจริงๆอ่ะเห็นไปขึ้นอยู่กลางบ่อครับนะ แต่ก็นะ ไม่เสียเวลาตีไปหรอกเพราะเวลาเราก็น้อยนะครับนะ ต้องทำเวลาต้องตามแบตเตอรี่ด้วยนะครับนะ ก็เลือกตีเข้าในจุดที่มันน่าจะเจอตัวง่ายที่สุดครับก็คือบริเวณข้างตลิ่งอย่างเงี้ยนะ
Okay.
ส่วนใหญ่ก็กัดอยู่ไม่ไกลตลิ่งนะครับนะระยะ ห้าหก เมตรทั้งนั้นนะไม่ว่าฝั่งโน้นฝั่งนี้หรือทางโน้นนะ ถามว่าตรงกลางเนี่ยเคยขยี้บ้างไหมก็ขยี้อยู่นะแต่ไม่เจอครับเนี่ยนะ ขึ้นละ ก็มีแต่ ไซส์นี่แหละนะ สองขีดสามขีด ไกลๆไม่กัดก็ต้องไปไกลหน่อยครับ กัดครับท่านผู้ชม กัดครับท่านผู้ชม เออ <laughs> มันเป็นกองหญ้าเน่านะตรงนั้นนะสารก็เลยตัดสินใจวัดเลยครับ ไม่ใหญ่นะ โอ้แต่แม่งฟองดูอลังการเลยนะ เบ้าตาอีกแล้วมั้งเนี่ยเออทำไมชอบเข้าเบ้าตาซ้ายจังวะ เบ้าตาซ้ายขวานะชอบเข้าตาขวานะ เออต้องเก็บแล้วนะแบบเนี้ย ต้องเก็บหมดครับท่านผู้ชม เออ ไม่ใหญ่ครับก็พอได้สนุกนะ สุดยอดครับบิ๊กแอด นะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวน้ำหอม ชมต่อครับ มาใกล้ตัวนี่ประมาทไม่ได้แล้วนะท่านผู้ชมนะ เจ้ามากัดตรงเนี้ย กัดใกล้จัดบางทีส่งไม่ทันนะ เออปลาไม่ทำอะไรกันอยู่ตรงนี้วะ ไม่ต้องไปไหนไกลนะครับตีใกล้ๆนี่แหละมาเล็กใหญ่ไม่เกี่ยงขอให้กัดเถอะ ไหนจะไม่สนใจเราอีกเลยใช่ไหมเควิน นั่งก่อนชักปวดขาแล้ว ต้องเปลี่ยนสีกระตุ้นหน่อยแล้วมั้งนะ กัดท่านผู้ชม วิ่งขวานะ เดี๋ยวเอาเลยครับ โอ้ยวิ่งใหญ่เลยนะ เออ ไม่ใหญ่นะครับเข้าเบ้าตายไหม เบ้าตายกันมั้ง แต้มที่สามครับโอ้สายพอกันนะ สุดยอดครับแอดนะ สีดำก็กัดดีเหมือนกันนะเนี่ย ตัวนี้เข้าแก้มนะผมเดี๋ยวคณะสั่งก็จะปลดปล่อยมันไปนะโอเคเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วปล่อยครับ สุดยอดบิ๊กแอดโรเทแลนด์ แก้มแตกไปเลย ว่าจะเปลี่ยนสีซะหน่อยแต่มันยังไม่พังนะ เอาให้พังเป็นตัวตัวไปนะ เออนั่งกอนั่งเคาะแล้วหมานฮะ <laughs> นั่งแบบเออไร้วิญญาณนะนะ นั่งแบบไร้ความหวังนะเออกัดนะ ตอนไม้ไหนที่กายว่าตีเข้าจุดกัดแน่ๆนะไม่กัดนะ มีแต่ปลาไซส์นี้ทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมเนี่ยขึ้นใกล้ๆนะครับ เมื่อกี้พอหยุดแล้วกระตุกอีกทีหนึ่งปั๊บเอาเลยนะ ดึงมือไปเลยครับ ดีที่ไม่คายนะนึกว่าคายไปแล้วด้วยนะ กัดแรงเหลือเกิน เออปลามันก็กัดอยู่บริเวณนี่แหละนะ ที่มันขึ้นให้เห็นนี่แหละ ไม่ได้กัดไกลเลยนะ เพิ่งจะเจอเหยื่อว่างั้น เอาเลยแล้วกัน เอาเลยแล้วกันกัดแบบนี้ท่านผู้ชม อืมตัวนี้หนูเหมือนจะมีไซส์ครับท่านผู้ชมนะ โตขึ้นมาหน่อยนะ
Okay.
โอเค สุดยอดครับ บิ๊กแอดบัวไทยแลนด์ สวยๆครับตัวนี้ ไม่เข้าตานะติดขอบปากครับกัดดึงเลยนะ เอออ้วนหน่อยนะตัวนี้โตๆขึ้นมาหน่อย โอเคครับไปกันต่อนะ อย่างนี้ไม่ต้องสืบนะเหนียวมากนะ Bigass นะ มีสี่ตัวแล้วครับยังไม่ขาดเลยแต่ตรงนี้ต้อง ตัดต่อสายหน้าใหม่นะสายใหม่แล้วนะ บริเวณ ใกล้ๆตัวเบ็ดเนี่ยมันถลอกแล้วนะ
Okay.
ก็ถ้าไม่ใช้สายหน้าแบบนี้ต้องคอยเช็คเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะอย่าได้ปล่อยจ้ะนะอย่าชะล่าใจนะเพราะปลามันกัดไม่ขาดหรอกนะ โดนบ่อยๆเข้าเนี่ยนะไม่เหลือครับ ทนฟันมันไม่ได้หรอกนะจะเหนียวจะแพงแค่ไหนก็เถอะนะ โดนสองเข้าสองทีสามทีก็นะมีถลอกมีขาดได้เหมือนกันนะ แต่ประมาทครับคอยเช็คเรื่อยๆนะ โอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อครับผม มานั่งกอซึมๆกันต่อครับ เราตั้งอกตั้งใจนะไม่กัดเออนั่งกอเล่นๆกอซึมๆไปแป๊บเดียวกัดแป๊บเดียวกัดนะเออ มันเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไงนะ แรกๆดูไม่ค่อยจะจิบนะครับนะ พอหิวน้ำสะเทือนเหยื่อตกน้ำปมแปมแปมบ่อยๆเข้าเดี๋ยวฟองขึ้นเดี๋ยวขึ้นจิบนะ มีให้ได้เล่นมีให้ได้สนุกตลอดครับหมายนี้นะไม่เคยผิดหวังนะ
Okay.
แต่ไซส์ไม่ใหญ่นะ พูดเหมือนไปที่อื่นแล้วเจอไซส์ใหญ่อะนะ <laughs> อืมจะเป็นนักสารปลาปอกเลยทุกวันเลยนะ ฟองท่วมเลยตอนนั้น มุดอะไร กัดครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมกัดแล้ววิ่งย้อนนะ เออ มันได้อย่างนี้สิ <laughs> เหมือนเดิมครับโอ้ เต็มปากเลยตัวนี้ แต่เมื่อกี้คนเล่นอยู่ตรงนั้นเหรอ เจอเหยื่อก็มับพอดีเลยท่านผู้ชมนะ โอเคแต้มที่ห้าครับ เต็มเต็มแก้มแตกเหมือนเดิมนะ แสงเริ่มน้อยแล้วนะใจจริงๆอยากจะเปลี่ยนเป็นสีสว่างสว่างหน่อยนะตอนนี้แต่เหยื่อมันยังไม่พังนะ ใช้ได้อยู่นะครับ ใช้ดีอยู่เลยเนี่ย หืม หืมเหมือนขยับแล้วเอาเลยครับ ใช่ปลาไหม ยังไม่มีฟองนะหรือว่าชนอะไรใช่ครับฟองขึ้นละ
Okay.
มันปลาจะย้อนด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ ยังอยู่นะเริ่มวิ่งออกละ วัดสวนเลยครับแบบนี้นะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เออพอเหยื่อโรยถึงลงถึงพื้นมันเอาเลยครับท่านผู้ชมนะเป็นหล่นต่อหน้าพอดีครับ เออ เฟี้ยวฟ้าวนะโอ้ตัวนี้ตัวเล็กจังนะ ที่แรกว่าจะปล่อยหมดนะครับนะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปล่อยสักตัวนะเก็บเข้าถุงหมด โอเค สุดยอดครับเมื่อกี้รวยไทยแลนด์ ไม้เด็ดเหยื่อดี ก็โอเคครับท่านผู้ชมก็หมดเวลาแล้วนะก็พอได้ตัวนะครับผมห้าหรือหกตัว นะหกตัวนะครับสรุปไม่ได้ปล่อยสักตัวนะที่แรกกะจะปล่อยไม่ปล่อยแล้วนะครับ ก็แบตหมดนะครับผม ก็เวลาก็ใกล้จวนเจียนแล้วนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเป็นกำลังใจให้แม่สารทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong.